เออ <laughs> ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้จะไปเก็บดอกกระเจียว ตา ใครว่า อุปกรณ์ก็จะมีแบบนี้นะคะ เขาเรียกเสียม ก็เติมน้ำมัน มีตะกร้านะคะ ตะกร้าเอาไว้ใส่ดอกกระเจียว ส่วนของเราจะเป็นแบบนี้ ของพี่อ้อจะเป็นแบบนี้ นี่
แต่อาวุธของพี่อ้อจะเป็นแบบนี้ ไม่ต้องไปเอาทั้งน้ำ
เข้าป่าอีกแล้วครับ เก็บดอกกระเจียว แต่ตอนนี้หาดอกกระเจียวยังไม่เจอเลย เจอแล้วค่ะ ดอกกระเจียว ดอกแรกของวันนี้นะคะ
เขาต้องเอาเสียมขุดนะปกติ เราก็เอาให้ตัดเลยก็ได้ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่ นี่เลยค่ะ อันนี้คือดอกกระเจียว นี่กำลังหวานๆพอดีกินเลยนะคะ
มาเจออีกดอกนะคะ อันนี้จะออกสีชมพูนิดนึง
แต่ดินที่มันประมาณนี้ก็คือฝนตกใหม่ๆเนี่ย มันจะไม่แข็งมาก แล้วก็จะใช้มีดได้ จอยอยู่นี่ อยู่นี่ เห็นอยู่ โอ๊ย ดึงไม่ได้ จะสังเกตดูนะคะ นี่คือใบดอกกระเจียว นี่เห็นไหม มันจะเป็นใบขึ้นมา แล้วทีนี้พอมันตาย มันก็จะยังมีหัวมันอยู่ เป็นรากเป็นหัวมันอยู่ แล้วมันก็จะขึ้นต้นใหม่ ประมาณนี้ เราตัดขึ้นมา ก็จะเป็นแบบนี้
อันนี้คือเรียกอิลอกนะคะ อิลอกเอาไปแกง แล้วจอยซูมมาก่อน มาเจออิลอก อิลอกเฮ้ย แม่นอยู่บ่วะ อิลอกนี่มันคือเตี้ยแท้จอย เดี๋ยวเอาไปให้ดูก่อน อิลอกนะ มันจะเป็นยังไง แต่มันเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ก็น่าจะใช่ แต่ว่ามันยังไม่ยาว อันนี้บาน อันนี้ก็จะอร่อยหอม มันจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ ดอกกระเจียวหอมมากๆ นี่ ว่าจะไม่เก็บดอกบานนะคะ แต่ว่ากลัวจะไม่ได้ดอกกระเจียวกลับบ้านก็เลยต้องเก็บนะคะ ประมาณว่าต้นเฟิร์นนะคะ ก็เอาไปปลูกได้ที่บ้าน แต่เอาไว้ในป่าดีกว่านะคะ ยอด โอ้ กระรอก
อันนี้ป่าแรกนะคะ อันนี้ป่าแรก อันนี้ของแม่ดานะคะแม่ดากับแม่จอยค่ะ
อีลอกอีลอกดึงเลยติ
เลย
ไหนข้างในน่ะ โอ้ยมันดึงไม่ได้เลย โอ้ได้แล้วโอเค
ข้างในอีกหนึ่งด้าน
ใส่ข้างในน่ะ
นั่นเด้ข้างๆโพนน่ะ
ข้างโพน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ ข้างโพน ไป ไปทางไหนเปรี้ยว
ด้าบอกว่ามีอันไหนอีกสองอัน
นี่ไงหนึ่งลำ
เออเอาไป
นั่นไงพอค่ะ
โอ้โอ้โอ้เอา
เนี่ย มาพอนะ
อะ
เห็นไหมนะตรงน้ำหมักแซวนะ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น ไปดูฝั่งนู้นกันนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ผัด โอ้เห็นแล้ว โอ้เห็นแล้ว อยู่ตรงนี้เห็นแล้ว นี่เลย ลักษณะของอิลอก เป็นแบบนี้นะคะ นี่คืออิลอกนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆซูมดูใกล้ๆ จะลองจับดูนะคะ เนี่ยตรงนี้ร้อนเลยไม่ใช่อุ่นนะคะ ร้อนเลยแสดงว่าเขาเพิ่งจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็พลังงานน่าจะอยู่ตรงยอดตรงนี้นะคะ ร้อนจริงๆเลย ตรงนี้ผิวก็จะขรุขระนิดๆไม่ใหญ่นะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ
เราก็จะดึงเลย ดึงอย่างนี้
อีกอันหนึ่งคืออันนี้นะคะ นี่อันนี้เนี่ยไม่บาน เมื่อกี้ใกล้จะบาน ดึงดึงดึง ดึงโอ้เกือบหงายหลัง นี่อิลอกนะถ้ามันบานมันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีอันนี้อีกนิดนึง เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูนี่ อันนี้จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ใหญ่มาก ให้ดูตรงนี้นี่ ถ้าไม่บานมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะซูมให้ดู นี่ แต่ไอ้ตรงนี้ กินไม่ได้นะคะ เราจะกินได้เฉพาะเป็นลำๆอย่างเงี้ยที่อ่อนๆนี่แบบนี้นะคะ เราเก็บมาเยอะเลยนี่ทำอะไรกันโชว์โชว์โชว์
โซ่ละแม่อ้วน
โชว์ ไม่เปรี้ยวโชว์
โชว์ดู
โอ้ ว้าวว้าวว้าว เราก็เห็นค่ะ นี่อันนี้คือผักหวานทั้งหมดเลย แต่ว่ามันจะไม่อ่อนมากพอดีแกง ก็เก็บ
นี่คือผักหวานนะคะ จะเป็นประมาณนี้
มาซื้อดอกกระเจียวพอดีนะคะ นี่เห็นลักษณะของดอกกระเจียวดอกนี้แสดงว่าโผล่ขึ้นมาจากใบไม้ ที่ร่วงลงไปบนพื้นดินแล้วมันเป็นแบบนี้นะคะนี่มันก็จะโผล่ ตรงนี้พอดี
แปลกดี แต่นี่เป็นธรรมชาติ แล้วก็จะดึงเลยโอ้ยุงกัด นี่คือดอกกระเจียว
มีอะไรอยู่ในนั้นด้วย อันนี้ดอกเล็กมากเลยนะคะ
เล็กขนาดนี้ นี่คือนิ้วมือเนี่ย ดอกเล็กขนาดนี้เลย เราจะดู
เอาเบิดเลยได้ดิ เออ สักก้อน คือว่าเห็นสะ
บอกให้อ้อมไปอ้อมไปก็บอกอ้อ
สวยสวย
สวยมากเลย ยอดอ่อนสุด หมดเกลี้ยงเลยเห็นแต่ตอ
เด็ดเอามันง่าเลยเอ้ย
ดิ
นี่พี่จอย สงสารมันบ่ฮะ บ่เอาก็ได้ นี่บ้าเลยเอาเฮ้ยจะเอาเลย ต้นกระยาแล้วเอาไปมามือเลย หอมผักหวานก็หอม อิลอกก็หอม
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดอกกระเจียวนะคะ นี่แบบนี้ ทำไมมันต้องหักอ่ะ มันต้องโดนอะไรหักแน่ๆมันเลยเป็นแบบนี้ อันนี้คือลักษณะของใบ เหมือนใบว่าน สวยงาม
แล้วจ้า
นี่ โอ้โห อันนี้น่ะ จับเอานะคะ เซียนขนาดไหนจับจักรจันทร์ เซียนขนาดเลย เซียนขนาดเลยเว้ยจักรจันทร์ ไอตัวนั้นก็ตาย ทุบมันตาย ก็ผักหวานนะคะ แต่ว่า น่าจะเด็ดยอดไปนานแล้ว ใบมันเลยใหญ่มาก แต่ใบแบบนี้อร่อยสุด
อันนี้เป็นต้น ติดอยู่กับต้นไม้แบบนี้เลย นี่ เป็นต้น นะคะนี่ ต้นผักหวานเป็นต้น ต้นจะเป็นแบบนี้เรียงๆ เป็นต้นใหญ่ เวลาเขาไปเก็บในป่าก็จะเก็บประมาณแบบนี้ แล้วก็เป็น ออกยอดเยอะๆต้นผักหวานจะเป็นต้นที่ไม่ใหญ่นะคะ คนถ้าไม่ใช่คน ชนบทหรือพื้นเพจริงๆจะไม่ทราบเลยว่าเป็นต้นผักหวาน เพราะยอดแบบนี้จะมีเยอะมากที่มันคล้ายๆกัน เราเห็นอะไร
นี่ไงจักจั่นลอกคราบจะเป็นแบบนี้หรือมันตายก็ไม่รู้
ป่าบางพื้นที่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะมี หินเยอะมากๆนี่เป็นแบบนี้ นี่ไงหินเยอะค่ะ จะมีก้อนหิน ตุ๊บตับตุ๊บตับเวลาเตะแล้วเจ็บมากนี่แบบนี้นะคะ เนี่ยแล้วแต่บางพื้นที่บางพื้นที่ก็จะมีแต่ หญ้า มีต้นไม้มียอดไม้มีพันไม้ที่เกิดในแต่ละที่
สวย ถ้าเขา ใกล้กันก็จะ เกิดก็ เดินไปรอบป่าแล้วเพิ่งจะเห็นดอกเดียว อันนี้เป็นป่าที่สาม
ดอกนี้เป็นดอกที่สมบูรณ์มากสวยงามสุด นี่ แบบนี้
สุดยอด ดอกกระเจียวต้องแบบนี้นะคะ สวยงามสุดเลย ใจเย็น ว้าวเป็นแบบนี้เอง เอาลูกเลย เป็นดอกมันอะโอ้เสียดายดิมันงอก
ความสวยงาม ไม่ได้
เนาะขนาดสายตาไกลๆเนาะ
เออ ว่าสายเบิ่งดูค่ะ
สามตัวนี่เลยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันคือบ่ซูมวะ
มันพูดนะ
โอเค
ให้เบิ่งสักกันอีอ้วนให้เบิ่งสักกัน
เอาเก็บเลยเก็บเลยจอยเก็บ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  จอยจอยแล้วเลย
ไปเพิ่ง
แย่ง
ไล่กู
โอ้ยแย่งกันโว้ยจอยตัวนี้ตัวนี้จอยเนี่ยนี่ โอ้ย
กูเลียวเบิ่งซ่องสุบลุกพักหวาน
วิ ว
ใกล้ๆเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
บ่แล้วกับบ่
เออคือมีไข่มดแดง
อ๋อที่หา
แป๊บนึงนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไปป่ามาแต่มาเก็บเห็ดที่บ้าน
แล้วก็จะใส่ผงยี่โถนะคะ แบบบ้านๆเลย